วันนี้เราก็มาเที่ยวที่นี่นะคะนี่ ไปเราจะเดินขึ้นเขากันนะคะ ไปหาเงินกันค่ะ เราก็จะเดินเข้าเหมืองนะคะ เหมือนในหนังเลยอ่ะ
Yes, that's
โอ้ยอ้วน waterfall
Yeah.
โอ้ เป็นอุโมงค์ที่ หลังจากที่เราเดินออกมานะคะ เรานึกว่าเราจะมาเจอเหมืองกันนี้ มันไม่ใช่นะคะ มันเป็นที่โล่งๆเลย มันเป็น ทางสำหรับเขาเข็นผ่านนะ ไอ้เราก็คิดว่ามันเป็นเหมืองนะคะ มันแค่เป็นทาง เป็นอุโมงค์แค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอุโมงค์แค่รถรางผ่านไปทางเหมือง เหมืองมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เหมืองมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ไกด์ก็ไม่รู้เรื่องนะคะ เราก็ไม่รู้เรื่อง ก็เท่ากับว่าไม่รู้เรื่องใดๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เดินกลับออกไปที่เดิมนะคะ จะว่าไม่ลึกก็ไม่ใช่ มันก็ลึกเหมือนกันนะคะ นี่มืดตื้อๆแสงไม่สามารถลอดผ่านได้แสดงว่ามันก็ลึกอยู่เหมือนกันนะ ก็ใช้เวลาเดิน นานเหมือนกันนะคะ แสงริบ หนาวมากในถ้ำเนี่ยหนาวมาก หนาวมากๆเลยค่ะ สั่นอะมือสั่นนะคะ แล้วก็ มันเย็นแบบน้ำหยดเลยอะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทะลุอีกฝั่งนะคะ
มันมืดแล้วมันก็หนาวมากด้วย
เราจะพยายามหาที่เขาขุดเงินกันนะคะ เราก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะคะ ไกด์ไม่ยอมบอกเราเลย มันก็ไกลอยู่นะคะ เราก็คิดว่ามันไม่ไกล พอเอาเข้าจริงมันก็ไกลนะคะเดิน
หนาวในตู้เย็นเลย
ก็ใช้เวลานะคะ เห็นแสงริบๆแล้ว นั่นก็แฟนกับไกด์นะคะ มันเป็นรางสำหรับรถนะคะเนี่ย ข้างในเป็นมอสเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ จริงๆ มันสวยนะ มันของจริงมันสวยอะ แต่ถ่ายวิดีโอออกมามันไม่สวยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปดู
เดินทะลุมิติมาแล้วนะ
ไปดูเหมืองไปดูเขาเรียกอะไร มันเป็นบ่อที่เขาล้างเงินหรือเปล่าเราไม่มั่นใจนะคะ เพราะเขาไม่ได้มีบอกใดๆเลยนะคะ ดูสิไกด์เราอ่านแล้ว สามารถบอกเราได้หรือเปล่า ว่าแล้วเราก็มาถึงที่ล้างนะคะ นี่ มันก็จะเป็นแท่นที่เขา ไม่มัน อ๋อมันเป็นแท่นที่เขาก่อขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีท่อหย่อนครับ มีช่อยื่นเข้าไปเป็นที่ล้างนะคะ เขาจะทำเป็นลานสี่เหลี่ยม แล้วก็ทำเหมือนสระน้ำนะคะ เหมือนสระน้ำ มัน ก็ถามว่ามีนักท่องเที่ยวไหม มันก็ไม่ค่อยมีนะคะ แต่เขาก็นิยมมาถ่ายหนังกันที่นี่นะคะ ตอนที่เรามานี่ก็ไม่ค่อยมีคนนะคะ นี่ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะคะ มันเป็นปล่องขึ้นไปแล้วก็มีบันไดขึ้นไป ถามไกด์ไกด์ก็ไม่รู้นะคะ ไกด์บอกว่าเขาไม่เขียนไว้ เขาบอกไม่หมด ไกด์บอกเราอย่างนี้เราก็ มันก็เป็นปล่องเข้าไปนะ ไกด์ก็เดินเข้าไป มันก็จะมีบันไดปีนขึ้นไปนะ นี่ เอาปีนขึ้นไปข้างบนมันก็จะเป็นเขานะคะ เหมือนเขาขุดลงมา แล้วก็ข้างล่างเหมือนเขาขุด เงินไปหมดแล้ว มันก็เลยเป็นที่ราบเรียบอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ ครับ คือเขาไม่ได้เขียนประวัติไว้นะคะ เดี๋ยว เราก็ไม่ได้เข้าไปอ่านประวัติด้วย หลังจากที่เราปีนกันนะคะ เราก็จะลงเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันเป็นภูเขาลูกหนึ่งเลย แต่เราก็เดินไม่ทั่วหรอก เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีคนนะคะ เราก็กลัว เดี๋ยวเราจะเดินไปดู เราอยากรู้อยากเห็นหมดนะคะ แต่ว่าไกด์ก็ไม่บอกเรานะคะ นี่ก็จะเป็นแท่นที่เขาล้างหรือเปล่าเราก็ไม่มั่นใจนะคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม เขาทำเป็นสี่เหลี่ยม แต่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ล้างเงินซะมากกว่านะคะ เนี่ยมันเป็นเหมือนสระนะคะ เขาก่อเป็นสี่เหลี่ยม
เราก็จะไปสถานีต่อไปนะคะ ผู้ชายเปิดรถให้แล้ว